ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อกุลธินันท์ค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเก๋ค่ะ
คุณเก๋นะคะ คุณเก๋ตอนนี้เรียนอยู่เอ็นอะไรคะ
เอ็น สาม ค่ะ
ค่ะ ศึกษาหรือทำงานอยู่คะคุณเก๋คะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะ
ค่ะ ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นบริษัท trading ของญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่คุณเก๋อยากมาเรียนกับอาจารย์ ตลอดจนเมื่อได้เรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
คือจริงๆแล้วหนูเริ่มเรียนอ่าหนังสือของมินนาโนะนิฮงโงะมาสามเล่มกว่าๆนะคะ ก่อนที่จะมาเรียนกับอาจารย์ แล้วทีนี้ลองไปสอบ เอ็น สี่ เองดูก่อนแล้วมันก็ไม่ผ่าน ก็ทีนี้ก็ว่างเว้นมาเป็นปีอะค่ะ ก็เลยพอดีเห็นเจอในอินเทอร์เน็ตว่าอาจารย์ที่เนี่ยมีสอนติวแล้วก็คนส่วนใหญ่ค่อนข้างผ่าน ก็เลยลองมาเรียน ก็เพิ่งแล้วปีประมาณเดือนเจ็ดที่ผ่านมาก็ผ่าน เอ็น สี่ แล้วค่ะ ก็เลยมาลงต่อ เอ็น สาม แล้วก็ที่ชอบมาเรียนที่นี่เพราะว่าเอ่ออาจารย์จะรวบรวมเนื้อหาให้เราอะค่ะ แล้วก็เจาะข้อสอบว่ามันน่าจะออกจุดไหนบ้าง ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาอ่านแบบเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เน้นให้จุดที่เราแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยแน่นนะคะ อาจารย์ก็จะเน้นให้
แล้วการที่อาจารย์นัดสอนเสริมในวันหยุดราชการตลอดจนมานัดเทสก่อนสอบจริงเอ่อ
ค่ะ
คุณเก๋มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือเอ่อจริงๆแล้วมันเป็นคือก็ดีนะคะที่ว่าอาจารย์น่ะคือตั้งมีความตั้งใจมากที่จะให้นักเรียนทุกคนผ่านแล้วก็คือจจริงๆวันหยุดอะไรเงี้ยคือคนส่วนใหญ่ก็อยากจะหยุดใช่ไหมคะแต่ว่ามันใกล้จะสอบแล้วไงคะก็เลยแบบว่าตั้งใจจะมาเทสทดสอบตัวเองดูก่อนที่ที่พยายามมาทุกครั้งเพราะว่าจะได้รู้ว่าตัวเองยังอ่อนจุดไหนจะได้กลับไปอ่านหนังสือยังทันนะคะยังพอมีเวลาอยู่
ค่ะ ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีค่ะไม่เครียดไงค่ะมีเพื่อนๆน้องๆเยอะแยะอะค่ะก็คือบรรยากาศสนุกเหมือนตอนเรียนประถมอะค่ะ
ค่ะ เอ่อ แล้วก็คุณเก๋มีอะไรจะฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
คือจะฝากบอกว่าอาจารย์เป็นอาจารย์ที่มีความตั้งใจมากที่จะให้นักเรียนเอ่อผ่านนะคะคือทุกคนสัมผัสได้ว่าอาจารย์มีความตั้งใจมากที่จะสอนนะคะเราก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่พยายามหาเนื้อหาดีๆแล้วก็ตรงจุดมาให้เราตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยนักเรียนทุกคนว่าอ่านถึงไหนแล้วแบบว่าคือถ้าเจอหน้าถ้าจำใครได้ก็จะกระตุ้นว่าเออใกล้สอบแล้วนะควรจะอ่านจุดไหนจุดไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ห่วงทุกคนนะคะที่เขามาเรียน
ค่ะ
นักเรียนทุกคนประทับใจมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ